น้องสิพามาเบิ่งอ่าฮังมิ่มหลุมเนาะเผิ้งหลุม เป็นเผิ้งเผิ้งโกนก็ได้บ้านเฮาเอิ้นเผิ้งโกนนี่แหละได้มาใหม่ๆมื้อเช้านี่นะ ฮังหนึ่งอ่าสำหรับผู้ที่อยากเอาเป็นฮังเนาะ แต่ว่าบางคนบ่มั่นใจว่ามันสิแท้บ่เนี่ยเอาไปให้พี่น้องเบิ่งเอาเอาลงเอาออก
มั่นใจ อันนี้มันบ่เต็ม
เอาเอาใส่ไว้ นี่แหละ สิเอาเป็นฮังก็สิขายคือกัน
บ่ได้เอาแผ่นใหญ่ๆมา
อืม
นี่นี่
มันหลุดออก
บ่
ว่าเถอะ
กะว่าสิเอามาบีบนะ
เพิ่นบ่ได้เอามาเอาออกมา นี่ก็ว่าสิเอามาบีบนี่นี่บ่ได้กะว่าสิเอามาขายแต่ว่า
แต่ว่ามีคนอยากได้ขอมา
มีคนอยากได้ย้านบ่เชื่อมั่นว่า อ่ามันสิแท้บ่นะก็เลย ก็เลยเอามาให้พี่น้องเบิ่งนี่นะ นี่
นี่
เป็นน้ำผึ้งหลุมเป็นน้ำผึ้งโกนแท้ๆเลยพี่น้อง บ่มีการหลอกลวงใดๆทั้งสิ้น
ถูกลวงมาหลายแล้วแม่นบ่
ผม แถวบ้านผมมันมีป่าใหญ่อยู่พะเยามันมีป่าหลายผึ้งมันก็สิหลาย
อุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์ผึ้งมันก็สิหลายบางคนว่าโอ้คือสิได้ผึ้งขวดหลายแท้อันนี้คือกันนี่
หลาย
อ่าบีบเลยได้นี่บ่ได้บีบแต่ว่าเฮาเอาใส่ผ้าขาวให้มันหยดลงนะ
ประมาณ
หยดลงหยดลง
อาทิตย์หนึ่งเนาะ
อ้าวเดี๋ยวตัวนี้ก็เป็นน้ำผึ้ง มา มามามาใส่เลย
ใครขโมยตังค์
อ้าวเอาออกมาใส่มาใส่มา สิขายจังไดล่ะตัวนี้มันบ่ค่อยงามปานใดนี่
มัน
หืมมันแต่ว่ามันแท้ล่ะเป็นน้ำผึ้งแท้
แก้วตังค์พี่ไปไหนอ่ะ
อันนี้อันแม่มันลูกมันแต่อันนี้น้ำล้วนๆเลย นี่จั่งซี้
หืม
นี่จั่งซี้
หยัง
เล่นด้วยได้ไหม
อืม
แม่มันก็อยู่
ขอเล่นด้วยได้ไหม
เลยใหญ่อย่างใหญ่เลย
อืม
เอาไม่ให้เหรอ
ตังค์ผู้ใดเอาไปใช้เหรอ
เล่นด้วยไม่ได้เหรอ
มันใส่
เอามาออกมาออกมา
ก้อย
ถุงมือข้างเดียวเนาะ
ตังค์เยอะเด้
โอ้ยน้ำมันไหลออกเบิดล่ะ
ออกมา
ไม่ วางไว้ที่เดิม กาเห็นตังค์แกบ่ วางไว้มั้งอ่ะ
เราแล้วกับมือเศร้าอะเนาะ
มันแม่นผึ้งมันแม่ฮังมันตัวนี้
นี่จั่งฟังน้ำมัน
เอาเป็นน้ำดีกว่าเนาะจั่งสิดีกว่า
บ่ พ่อใหญ่หนึ่งบ่เอาน้ำบ่เชื่ออยากได้แบบนี้
เพิ่นอยากได้แบบขี้ผึ้งไปนำบ่
อืมอยากได้แบบนี้
เพิ่นบ่เชื่อว่ามันสิเป็นของแท้นะ
เออคันได้คันว่าได้แบบนี้นี่ลูกค้าสิหลายเพิ่นว่า
อืม
ได้นะ
นี่แล้วขาย
ใส่มาแล้วเย่เย่เย่
มันบ่งาม
บ่งามมันบ่เป็นแผ่น เดี๋ยวหลุมหน้าก่อนหลุมหน้าก่อน
อืม
โอ้หลายในป่านับบ่ถ้วน
ปลาหลายเนาะรูหนึ่งรูหนึ่งก็ได้หลายมันอยู่ในดินแหม
แล้วแล้วแต่อันนี้หั้งอันหั้งนี่บ่ใหญ่
มันมันอยู่ในมันบ่ได้อยู่ทางต้นไม้เดะนี่มันอยู่ในดิน
อันนี้หั้งนี่บ่ใหญ่ได้ได้นี่ โอ้ยมันหักแล้วแหม
กินกับพี่การนะอันนั้นอ่ะ
มันหักออก
เสียดาย
เห็นไหม มาแก้วมากินกับยาย
อืม
เอาก็อันการมากินกับพี่น้อง
อุ้ย ใส่ข้างเดียวเนาะอันนี้ใส่สองข้าง
อืม
ใส่อีกข้างหนึ่งพอแล้ววะ
โจกออกมาโจกออกมาให้เบิดนั่นน่ะ
แกให้น้องกินน้
อันนี้หั่งน้อยๆดอกนี่ บ่แม่นหั่งใหญ่
ข้างหน่อย ฮะ
แต่ที่บีบไว้ก็มีแล้วหมู่นั้น
แต่ว่าหาหน่อย
หมู่นั้นใช้เวลาเอาตั้งแต่ช่วงต้น
ต้นเดือน
กลางๆเดือนอ่า เมษาพู้นเนาะตอนนี้มันปลายเดือนเมษาแล้ว
ำไม่ให้มันตก
น้ำผึ้งเดินหา
น้ำผึ้งเดือนห้า
เป็นน้ำผึ้งเดือนห้า เดือนห้าเดือนหกก็ได้คือกันล่ะตามยังที่ฝนบ่ตก แต่ว่าผึ้งผึ้งรูหรือผึ้งโกนนี่มันสิบ่ค่อยมีปัญหาเรื่องฝนดอกเพราะว่ามันอยู่ในรูทางเข้ามันสิน้อยน้อยฝนตกได้ก็สิบ่เปียกรังมันนะ
อร่อยไหม
แต่มันก็สิมีผลต่อพวกน้ำผึ้ง
ว่าแล้วมื้อเช้าก็ถึกผึ้งคือกันล่ะล้างถ้วยดีๆก็บินเข้าถ้วย
ต่อน้ำ อืมมันมัก
ก้นมันปักใส่มือปักบัดนึง
อันนี้
ขอบคุณค่ะ
อืม
ไปแล้ว
แก้มมาอยู่บ่
อ่ะอ่ะ
ไปซ้อมเต้น
อ่ะ
บ้านแก้ม โอ้สบายมากเลยแก้มแต่ผู้เดียวไม่ได้ไปนำ
โอ้อันนี้น้ำลายได้เป็นขวดอยู่
เห็นบ่น้ำมันนี่พี่น้อง เบิ่งน้ำมันพุ่นน่ะ
ทำไมเขาสบายจังสีอ่ะ
อืม ออกมาก็แบบธรรมชาติเนาะ
เอาเอาผ้าขาวกอง
เอาผ้าขาวกรองเอาแล้วก็อันนี้ก็เพิ่นใส่ถุงยางมานะ เบิ่งในน้ำผึ้งหลายได้นี่จับขึ้นดูตัวนี้นะ
เธอกินของเธอไป
ถึงเอาผ้า
เราไม่ให้น้ำนี้เธอหรอกนะ
จับตัวนี้ขึ้นนะ
เป็นน้ำกรดเขา
จักสิขายจั่งใดเนาะ แต่รับรองได้เลยว่าเป็นน้ำผึ้งแท้บ่มีปลอมผมสิบ่ขายของที่ว่า บ่มีแหล่งที่มาชัดเจนเอาจากไทพี่น้องที่เพิ่นไปหาเอง ไปหามาจากป่า สิบ่รับซื้อจากไผเลย
บ่เอา
เออสิเอาจาก
อร่อยไหม
พี่น้อง
เท่านั้น
ที่เรามั่นใจว่าเพิ่นไปเอามาแท้บ่มีน้ำตาลต้มใส่
การบ่กินกับน้องบ่
อ่าบ่มีบ่มีผึ้งเลี้ยงหรือว่าผึ้งอิหยังที่เอามาผสมเลยเป็นผึ้งผึ้ง
ป้า
เพิ่งอยู่หลังบ้านก็บ่ได้เอาน้ำหวานเลี้ยง
ป่าแท้ๆ เออ น้ำผึ้งเพิ่นเลี้ยงไว้ก็มีหลายอยู่แต่ว่าบ่
บ่เลี้ยงเพิ่นเลี้ยงอยู่แต่ว่าบ่ได้เอาน้ำตาลเลี้ยงเด้ปล่อยให้มันอยู่หลังบ้าน
อืม อืม เออเขารู้อยู่ดอก
บ่กินบ่
ผึ้งเลี้ยงก็คือผึ้งเราเอารังมาให้มันมันเอาพวกดอกไม้ดอกหยังดอกลำไยดอกหยังแต่ว่าอันนี้มันอยู่ในป่าอ่าเป็นดอกไม้ป่าอ่าซึ่งสิมีอ่าสรรพคุณทางยาเนาะ
เดี๋ยวอันนี้สิเอาไปกรอง
สิมีสรรพคุณทางยา
แบบบ่
ก็
อืมลอย
เอานี่พี่น้องให้เบิ่งชัดๆนี่ตัวนี้น้ำน้ำมัน
นี่เด้ประมาณขวดหนึ่งเนี่ยแต่ว่าต้องกรองผ้าขาวก่อน
น้ำมัน พี่น้อง อ่าน้ำผึ้งที่ได้มา
เอาดูด
นี่แหละก็สิมีแม่มีหยังมันแหน่อ่าเป็นเรื่อง อ่าธรรมดาเนาะของเราเอามาสดๆจากป่า บ่ได้มีการปรุงแต่งใดๆ ก็สิเป็นแบบนี้แหละพี่น้องอันนี้เพิ่นเอาแบบว่า บ่ได้พิถีพิถันปานใดนะเพราะว่าสิเอามาอ่าใส่กล่องใส่ผ้าขาวเอาน้ำมัน แต่ถ้าคนสิเอาเป็นรังนี่ก็ เพิ่นนี่ก็สิระมัดระวังเรื่องในการเอาสิได้เป็นแผ่นงามกว่านี้ อืมเห็นบ่
อืม
เป็นน้ำผึ้งแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หาได้จากป่าขุดได้จากหลุมเดี๋ยวมื้อใดว่างๆผมสิเข้าไปนำเพิ่นแล้วก็สิไปถ่ายวิดีโอมาให้เบิ่งเนาะวิธีการเอาแต่ว่าก็ย้านอันตรายเราต้องใส่ชุดที่รัดกุมจักหน่อยหนึ่ง
โอ้ยถ้าดูดว่าขึ้นดอกเธอเอาขึ้นเอา
<coughs> ใส่ชุดรัดกุมจักหน่อยเราจังจัง
โอ้ยซื้อสีม่วงมากกับมาใหญ่
จังสิได้เห็น นี่นะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อหน้าเมื่อหลังจังสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะวิธีการเอาของเพิ่น แต่มื้อนี้เอามาให้พี่น้องเบิ่งดีว่าอันนี้คือผึ้งแท้น้ำผึ้งแท้ อ่าได้จากป่า เอามาใส่ หวานหอม อ่าเป็นน้ำผึ้งที่ได้จากดอกไม้ป่ามีสรรพคุณทางยาเนาะอันนี้คือที่หาห้างเฮา ห้างที่ได้มาสดๆนี่เนาะพี่น้อง ให้พี่พี่น้องเบิ่ง อันนี้คือที่บีบไปแล้ว เพิ่นไปเอาในช่วงอ่าต้นต้นเดือนนี่ล่ะต้นต้นเดือนเมษาเนี่ยเนาะ เห็นบ่สีมัน
เป็นหยังสีมันคือต่างกัน
สีตัวนี้มันจะเป็นของใหม่ตัวนี้มันเป็นของเก่ามันเป็นห้างที่ปีกายหรือปีก่อนเนี่ยนะสีมันสีเข้มอันนี้มันเป็นเป็นห้างปีนี้นะ สีสีนี่ก็สิบอกได้
บอกอายุของน้ำผึ้ง
บ่แม่นน้ำตาลต้มเด็ดขาดพี่น้องบ่แม่นน้ำตาลต้ม
สีมันต่างเออ สีต่างเพราะ
มันสีมันสิต่างกันตัวนี้เห็นบ่เป็นสิเป็นผึ้งใหม่
เพียงปีนี้
ผึ้งปีนี้เอาแต่ว่าผึ้งมันมันอายุเป็น
อายุโดน
สองสาม ปีมันก็สิมีสีเข้มขึ้นแต่รสชาติคือกันแซ่บคือกันมีสรรพคุณทางยาคือกัน นะบ่ได้มีอ่าข้อแตกต่างอิหยังคือว่าตัวใดดีกว่าคือตัวใด บ่ดีจังซี่นะคือกันมีสรรพคุณทางยาคือกันแต่ว่าเป็นดอกน้ำผึ้งเดือนห้าเนี่ยนะแล้วก็
ของใครเนี่ย
รสชาติหอมพี่น้องอ่ามันสิหอมกว่าผึ้งเลี้ยง
เอาให้กินกับจอย
อ่าที่เขามีขายตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเนาะนี่เอามาให้พี่น้องเบิ่งเนาะนี่ก็สิแพ็คส่งลูกค้า
ให้จอยกินด้วย
แล้วก็
จานแฮมกินน้ำแข็งเอาน้ำให้สด
ตัวนี้เพิ่นอยากได้ ลูกค้าเพิ่นอยากได้ที่เป็นห้างสดๆเลยนี่ก็สิส่งให้เป็นบางส่วนล่ะพี่น้อง เอา
ให้ยายกินน้ำ
ใช่
จอยอาทิตย์ไม่ก้อย
อืม
จั่งใดขาวๆ
อืม ขาวๆดำๆก็ใส่ไปได้บ่หยังดอกหากเอาตัวงามๆไปเลยไปแท่งหนึ่งไปเลยบ่ดีกว่าบ่ นั่นน่ะ นั่นล่ะอันนั้นส่ำนั้นล่ะนั่นน่ะ เฮาก็ นั่นล่ะเออ นี่ล่ะ ส่ำนี่เห็นบ่ใส่กล่องไปนั่นน่ะมันสิได้งามๆแหน่อย่าไปขอรอแขแล อืม
ต้องชั่งน้ำหนัก
เอา